อัตราเงินเฟ้อเดือนกุมภาออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยพุ่งสูงถึง 7.9% เลย และอาจจะสูงถึง 10% ในอนาคตอันใกล้อีกด้วย หากสงครามยังไม่จบนะครับ คุณโจไบเดนฟันฉับเลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะปูติน เกิดอะไรขึ้นที่เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยนะฮะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะตัวเลขออกมาแล้ว 7.9% สูงสุดในรอบ 40 ปีอีกครั้งนะครับนักวิเคราะห์มองว่าอาจจะแตะถึง 10% ด้วยนะหากวิกฤตยูเครนยืดเยื้อนะครับเอาเรื่องประเด็นนี้ก่อนนะครับทำไมเงินเฟ้อถึงพุ่งสูงขึ้นนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันที่เติบโตสูงอย่างรุนแรงครับซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อปากท้องของประชาชนนะครับน้ำมันแพงข้าวของอะไรก็แพงไปหมดนะฮะคนก็บ่นก็ด่ากันเป็นแถวนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคุณโจไบเดนออกมาบอกเลยครับว่าเฮ้ย inflation เนี่ยนะครับเพราะว่าปูตินนั่นแหละนะครับปูตินเนี่ยนะไปลุกรานประเทศยูเครนถูกไหมทำให้เกิดความขัดแย้งสงครามราคาน้ำมันพุ่งสูงสุดท้าย inflation เป็นเพราะปูตินไปโทษปูตินได้เลยครับซึ่งจริงๆเนี่ยใครฟังท่อนนี้ก็รู้สึกตลกแล้วก็ทะแม่งทะแม่งเล็กน้อยนะครับเพราะว่าสงครามมันเพิ่งเกิดนะฮะแล้วอันนี้คือตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกุมภาก็คือเดือนที่แล้วนะครับซึ่งเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่ได้สูงถึงขนาดนี้เลยนะประมาณสัก80ไปปลาย90ครับแต่มาเดือนนี้เนี่ยนะฮะเคยพุ่งสูงแตะถึง140 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไม่แน่นะครับตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนนี้อาจจะเซอร์ไพรส์ใครหลายคนก็เป็นไปได้ครับและล่าสุดนะครับคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็เป็นขุนคลังของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออกมาบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างเติบโตรุนแรงนะครับโดยที่แบบรู้สึกไม่สะดวกสบายใจเลยครับแต่ว่านะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องของการเกิด recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยอย่างแน่นอนครับซึ่งตัวให้เหตุผลว่าสงครามยูเครนรัสเซียนั่นแหละนะครับเป็นตัวการทำให้เกิดราคาน้ำมันแพงแล้วก็ให้เกิด inflation ในอเมริกานะครับแม่นี่ปูตินนี่จริงๆเลยครับแต่จะมองว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับการเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย อาจจะไม่ได้เห็นนะเงินเฟ้อก็เฟ้อไปแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังดีแน่นอนครับแต่ล่าสุดนะครับแบงก์ดังในระดับโลกนะ Goldman Sachs นะครับได้ออกมาบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มมองเห็นความเสี่ยงที่อเมริกาเนี่ยจะเข้าสู่สภาวะ recession หรือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยอีกด้วยนะครับก็เรียกว่าเหมือนตบหน้าคุณป้าผมเลยครับโดยนักวิเคราะห์ของทาง Goldman Sachs นะครับออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเห็นความเป็นไปได้ในการเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับประมาณ 20-35% เลยครับโดยเขาให้เหตุผลว่าเขามองจากเรื่องของตัว yield curve นะครับที่มีสภาวะเข้าใกล้ศูนย์หรือการจะเกือบจะติดลบแล้วครับหลายคนก็ได้ยินเรื่องของ inverted yield curve นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยจะหมายความว่ามีโอกาสที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับในต่อจากนั้นประมาณ6เดือนถึง12เดือนข้างหน้าครับและตอนนี้หากดูจากภาพรวมนะครับตัว yield curve เนี่ยก็เข้าใกล้ศูนย์แล้วนะครับและถ้าดูย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยนะฮะตอนที่มันเคยเป็นศูนย์มันติดลบเนี่ยนะครับ ต่อจากนั้นมาก็เกิด recession ขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลอื่นนอกจาก yield curve เนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับ เช่นค่าครองชีพ ค่าราคาน้ำมันเนี่ยมันเติบโตสูงมากนะครับ บวกกับการเกิดการ sanction ในรัสเซียนะครับ และรัสเซียเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติค่อนข้างเยอะมหาศาลเลยนะครับ หรือว่าพูดอีกนัยนึงเนี่ยวัสดุวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำนู่นทำนี่นี่นะครับก็มาจากรัสเซียเยอะครับ ดังนั้นเนี่ยพอแบนรัสเซียปุ๊บเนี่ยทำให้เราต้องหา supply chain ของสินค้าโภคภัณฑ์ใหม่หมดเลยนะครับธนาคารพลังงานใหม่หมดเนี่ยนะครับ ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยมันหาไม่ทันอยู่แล้ว และหลังทำให้เกิดการขึ้นราคาของสินค้าราคาพลังงานและคนเนี่ยนะครับก็ไม่มีความมั่นใจที่จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นครับ อีกทั้งปัญหาการ sanction เนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของสงครามความขัดแย้งเนี่ยมันก็ส่งผลก็เป็นวงกว้าง ที่โดนเต็มๆเลยนั่นคือยุโรปนั่นเองครับ อย่างที่ทุกคนรู้ว่ายุโรปเนี่ยนะครับมีความตั้งใจนะฮะในการที่จะใช้พลังงานสะอาดนะครับหรือลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเยอะถูกไหมฮะก็เลยทำการเลิกโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เอยเลิกถ่านหินเอยนะครับแล้วก็จะหันมาพึ่งพานะครับพลังงานสะอาดพลังงานทดแทนเยอะขึ้นแต่ว่ามันต้องใช้เวลาไงฮะอยู่ดีเนี่ยโดนดึงปลั๊กโดน sanction เรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของแก๊สธรรมชาติเนี่ยก็เลยพุ่งสูงไปเลยครับนักวิเคราะห์มองว่าการที่ sanction รัสเซียเนี่ยนะครับหรือการปิดกั้น SWIFT เนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนฆ่าตัวตายครับกับทาง US เองครับแต่ราคาพลังงานเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องเดียวนะที่ไม่เกิดเงินเฟ้ออีกอันนึงนี่นะครับนั่นคือราคาอาหารครับตอนนี้เนี่ยราคาอาหารนะครับดีดพุ่งสูงกว่า 22% เลยครับท่ามกลางความขัดแย้งในยูเครนครับซึ่งหลายคนอาจจะเชื่อมโยงได้นะครับเพราะว่าราคาปิโตรเลียมราคาน้ำมันที่มันแพงขึ้นเนี่ยนะฮะทำให้ปุ๋ยต่างๆแพงขึ้นด้วยในเมืองไทยเนี่ยก็กระทบอย่างหนักเลยนะครับที่ปุ๋ยแพงทำให้ต้นทุนการทำสินค้าเกษตรเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังไม่ได้สะท้อนต่อราคาปุ๋ยยังพยุงได้นะครับแต่ถ้าน้ำมันจะแรงต่อจากนี้ไปอีกพักหนึ่งเนี่ยหรือว่ายืนที่หนัก100ต่อบาร์เรลไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับและราคาอาหารล่ะจะเติบโตแรงแค่ไหนครับซึ่งนักวิเคราะห์นะครับเริ่มมองแล้วว่าในยูเครนเนี่ยเป็นพื้นที่เพาะปลูกสำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นการเกษตรประมาณ 20-30% เนี่ยนะครับที่ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ครับแปลว่าหากมองในแบบนี้นี่ครับถ้าสงครามยืดเยื้อหรือแม้กระทั่งมันไม่ยืดเยื้อนะครับแต่ว่าการเก็บผลผลิตเนี่ยก็จะได้น้อยลงด้วยนะครับในกรณีที่ demand ต่างๆยังมีมากขึ้นแต่ว่า supply ต่างๆกระทบหนักเงินเฟ้อกระทบด้วยเนี่ยนะครับอาจทำให้ราคาอาหารเนี่ยเติบโตไปสูงกว่านี้อีกครับต้นทุนราคาพลังงานค่าเดินทางเพิ่มขึ้นราคาข้าวของอาหารเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่ารายได้เนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นที่รวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับบทวิจัยเนี่ยบอกมาเลยว่ามีเพียงแค่ 18% นะครับของชาวอเมริกันเนี่ยที่เขาบอกว่าค่าแรงของเขาเนี่ยเติบโตด้วยอัตราเร็วเท่ากับการเกิดเงินเฟ้อครับและหากมองดูกราฟจริงๆครับเรื่องของค่าแรงนะฮะเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อแล้วเนี่ยนะครับติดลบครับหรือพูดอีกอย่างนึงเนี่ยเขาจนลงนั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับราคาข้าวของที่สูงขึ้นต่อให้แม้เนี่ยนะครับเขาจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็ตามครับแปลว่าหากมองจุดๆนี้นี่นะครับเงินเฟ้อค่าอาหารเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกจนขึ้นนั่นแหละนะครับก็ไม่อยากจะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการบริโภค ลดน้อยลงนะครับทำให้ sentiment ของผู้บริโภคเนี่ยก็ตกต่ำลงด้วยนะครับทุกวันที่เกิด oil shock เนี่ยหรือว่าราคาน้ำมันที่เติบโตขึ้นแรงขึ้นนี่นะครับมันมีโอกาสที่เกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยตามมาอยู่แล้วดังนั้นในมุมมองของทาง Goldman Sachs เนี่ยนะครับที่บอกว่าอเมริกาจะเข้าใกล้สู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยมันก็มีมูลมีเค้าที่พอเป็นไปได้สูงนะครับและยังไม่พอครับพอเงินเฟ้อเติบโตแรงขึ้นขนาดนี้ครับทำให้ทางธนาคารกลางหลายๆประเทศเช่นเฟดเองก็ตามนะครับธนาคารกลางสหรัฐ ECB ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยนะครับก็มี plan นะที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งอเมริกาเนี่ยเตรียมตัวขึ้นเดือนนี้อยู่แล้วนะครับแต่ ECB เนี่ยนะครับธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็มีจะรอดูถึง Q4 แล้วกันว่า Q4 เนี่ยยังไหวไหมเงินเฟ้อจะโอเคไหมถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งธนาคารกลางยุโรปเนี่ยนะครับต้องบอกว่าดอกเบี้ยแกต่ำเตี้ยเรียดินอยู่แล้วนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยแกไม่มีแผนจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเลยนะแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อจะแรงกว่าที่คาดจริงๆครับทำให้ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยท่ามกลางหนี้ของยุโรปอย่างมหาศาลครับต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยโดนหนักจริงๆนะครับหลังจากเกิดสงครามที่บริเวณใกล้เคียงถูกไหมแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันจะจบหรือเปล่าอาจจะลามถึงโปแลนด์ลามถึงนาโต้รัสเซียหรือเปล่าคือไม่มีใครรู้เลยท่ามกลางความเสี่ยงที่หนักนี่ครับแต่ยุโรปเองเนี่ยก็ต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากทางต่างที่ที่มีต้นทุนที่สูงขึ้นกว่า 2-3 เท่าเงินเฟ้อยุโรปเนี่ยต้องขึ้นสูงอย่างแน่นอนนะครับเราไม่พอนะครับยังต้องเตรียมงบประมาณการทหารอีกด้วยนะครับเนื่องจากตึงเครียดไงแล้วทหารก็ต้องใช้ก็ต้องเพิ่มงบตรงนี้ทำให้การขาดดุลเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนและอีกทั้งเนี่ยจะเจอดอกเบี้ยอีกเนี่ยนะครับก็เป็นสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยนะฮะก็ทำให้คนหลายคนมองว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้จริงเหรอนะครับไอ้ที่จะทำการ tightening เนี่ยหรือทำการลดการอัดฉีดหรือดึงเม็ดเงินออกมาเนี่ยท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่มันจะร่อแร่ร่อแร่แบบนี้เป็นการตอกย้ำซ้ำเติมหรือเปล่าหรือบางค่ายมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็กลับมาน่ะเฟดก็กลับลามาอัดฉีดกลับมาลดดอกเบี้ยใหม่เนี่ยจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยก็ต้องมานั่งรอนั่งวิเคราะห์กันต่อไปนะครับแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยยังคงดำเนินการขึ้นดอกเบี้ยอยู่อาจจะได้เห็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยอันใกล้เนี่ยตามที่ Goldman Sachs บอกก็เป็นไปได้สูงเลยครับแล้วคุณคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาเล่ามาบอกให้ฟังกันหน่อยนะครับโอเคมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงอัตราเงินเฟ้อที่เติบโตกว่า 7.9% นะครับและไม่ได้มีท่าทีที่จะหยุดด้วยนะครับถ้าสงครามดำเนินต่อไปหรือแม้กระทั่งในเดือนเดือนนี้เนี่ยที่ค่าน้ำมันเนี่ยนะครับสูงถึง100ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยอาจจะเห็นการเติบโตของเงินเฟ้อถึง 10% ด้วยซ้ำครับซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยเริ่มยอมรับแล้วนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยแรงกว่าคาดนะครับคุณเจเน็ต เยลเลนเอยนะครับคุณโจไบเดนเองก็บอกว่าเงินเฟ้อมันแรงจริงๆแต่เอ้ยเป็นเรื่องของปูตินไงปูตินมันไม่ดีไงครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นเรื่องของสงครามนั่นแหละนะครับซึ่งเอาจริงก็ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งก็ใช่จากสงครามอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาอาหารที่แพงขึ้นราคาน้ำมันที่แพงขึ้นเนี่ยก็เกิดจากสภาวะสงครามทำให้ต้นทุนสินค้าต่างๆบริการต่างๆเงินเฟ้อต่างๆสูงขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะทางยูเครนครับก็เป็นแหล่งเพาะปลูกที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับทำให้สูญเสียการเพาะปลูกถึง 20-30% เลยนะครับในการเก็บเกี่ยววัตถุดิบในการเก็บเกี่ยวสินค้าเกษตรกรรมนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยราคาเกษตรก็เติบโตกว่า 22% ถ้าเก็บเกี่ยวไม่ได้อีกเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยนะครับจะพุ่งสูงเท่าไหร่ก็ยังน่าสนใจอยู่ครับและนอกจากเศรษฐกิจยังไม่กลับมาแล้วนะครับจะมีท่าทีที่จะทำการลดการอัดฉีดทำการดึงเม็ดเงินออกมาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับทำให้คนหลายคนมองว่าจะไปไหวหรือเปล่านะฮะอย่างเช่นยุโรปเองเนี่ยที่กระทบกระทั่งกับทางเรื่องของราคาน้ำมันที่เติบโตสูงขึ้นนะครับการที่ต้องเผื่องบประมาณไว้ซื้อพวกอาวุธนะครับยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหารครับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าที่จะตอกย้ำให้เศรษฐกิจนี้แย่ลงไปขึ้นและถ้าขึ้นดอกเบี้ยยุโรปเนี่ยนะครับน่าจะอ่วมพอสมควรครับและด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็อาจจะเป็นมุมมองที่แบงก์ดังเนี่ยนะครับ Goldman Sachs เนี่ยมองว่าจะเกิด recession ในเร็วๆนี้ทาง US จะเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วยนะครับและสัญญาณที่เขามองก็คือเรื่องของ inverted yield curve นั่นเองนะครับการที่ yield curve เนี่ยเรียบเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยนะครับเป็นสัญญาณของเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองและคุณคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคิดว่าถดถอยจริงหรือเปล่าหรือคิดว่ายังดีอยู่นะครับหรือว่าเงินเฟ้อไม่เคยเกิดขึ้นเลย ไงคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับขอบคุณที่คุณนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็มากดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือใครอยากสนับสนุนช่องนี้เนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เช่นเดียวกันนะครับและก็มีคอนเทนต์พิเศษให้ด้วยนะฮะครอบคลุมไปถึง Macro Economic นะครับ Cryptocurrency Bitcoin Ethereum แล้วก็ DeFi ทองคำนะฮะก็มีกลุ่มแชทมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในกลุ่มปิดอีกด้วยเป็นไงก็ลองกดเข้ามาดูได้ครับขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.